มากันที่เรื่องราวของการมอบทุนการศึกษาพระราชทานกันก่อนนะคะ โดยที่สำนักงานศึกษาธิการภาค หก อำเภอเมืองสงขลาค่ะ นายทรงพลสวัสดิ์ธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เพื่อช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ค่ะมีนักเรียนนักศึกษาได้รับผลกระทบจากภาวะอุทกภัย และได้รับทุนการศึกษาพระราชทานจำนวน ห้า ทุน คือนายเอกพจน์ชีวพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา นางสาวสุธิมาพงษ์สุวรรณมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เด็กหญิงจิรพัฒน์พงษ์สุวรรณ โรงเรียนพะตงวิทยามูลนิธิ เด็กหญิงทิติพรเวชกะ โรงเรียนเขาแดงราชอุปถัมภ์ และเด็กหญิงทัศนาเวชกะ โรงเรียนเขาแดงราชอุปถัมภ์ค่ะ
ค่ะ
นายสันติแสงระวีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งกล่าวว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี นำคณะบุคคลเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ณ พระที่นั่งอัมพรสถานเขตดุสิตกรุงเทพมหานครรับเงินทุนการศึกษาพระราชทานเพื่อช่วยเหลือนักเรียนและนักศึกษาที่ประสบเหตุอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ ระหว่าง หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน สิบสอง จังหวัด ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบดูแลบริหารจัดการเงินทุนการศึกษาดังกล่าว โดยจัดสรรให้เป็นปีการศึกษา โดยระดับประถมศึกษาได้ปีละ หกพัน บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ปีละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท และระดับปริญญาตรี ปีละ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ค่ะ